มาเจอแผงทุเรียนข้างทางครับ ผมเลือกไป
Mau ambil gambar pagi-pagi mah. Tadi ada musang king.
2 ลูกครับ 2 ลูกหนัก 1.8 กิโลครับ กิโลหนึ่งก็ ราคา 18 ลิงครับ ก็ประมาณ 150 บาท
Enough.
ประมาณนี้ นะ เป็นทุเรียนบ้านๆครับ ก็มีกล้วยด้วย
Why together KD? <laughs> Pisang pun ambil gambar.
ช่วยกะกะเขาครับ ทุเรียนที่ผมซื้อมาจากแม่ค้า เมื่อกี้นะครับ เป็นทุเรียนบ้านนะครับ หรือที่นี่เรียกว่า durian kampung นะครับ 2 ลูกนี้ หนักรวมกันก็ โลกับ 8 ขีดครับ 1 กิโลราคาอยู่ 18 ริงกิตนะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ 135 บาท ผมเลือกมา 2 แบบครับ แบบแรกก็คือทรงดูดีหน่อย อยากรู้ว่าพูมันเป็นยังไง กับแบบที่ 2 ก็จะลูกเบี้ยวๆนะครับ หนามแหลมมากครับ ขอบอกเป็นครั้งแรกสำหรับการปอกทุเรียน ของผมเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูครับ มั่วๆเอา ไม่รู้ว่าจะได้เลือดไหม ปาดประมาณนี้ครับ แล้วก็ งัดเลยครับ ทุเรียนที่นี่เขาจะกินทุเรียนสุกนะครับ ก็คือทุเรียนที่ร่วงมาจากต้นนะครับ จะไม่บ่มไว้ อันนี้ kampong durian ครับ สีสัน ลูกขนาดฝ่ามือครับ ก็จะประมาณนี้ สีออกนมๆครับ เดี๋ยวผมลองชิมดูหน่อยแล้วกัน รสชาติจะเป็นยังไง แต่กลิ่นนี้คือ หอม ผมว่าโอเคนะ ไม่เลวเลยทีเดียว แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างก็คือ เม็ดมันจะค่อนข้างใหญ่ครับ นี่ครับ เป็นตัวเม็ดของมัน ดูครับ สีจะออก เหลืองอ่อนๆครับ แต่ยอมรับเลยว่าหนามมัน แหลมมากๆครับ ประมาณนี้ครับ คือผมก็ไม่เคยแกะทุเรียนมาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าแกะถูกแกะผิดอะไร แต่ก็คือใช้กำลังเอาเลย อันนี้อีกพลูหนึ่ง กลิ่นผมยอมรับครับหอม แต่เนื้อนี่ค่อนข้างจะน้อยนิดนึงสำหรับdurian kampung แล้วก็ เปลือก ถือว่าบางใช้ได้ครับ เมื่อกี้ลองชิมไปแล้วรสชาติ ดีเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูลูกนี้ครับว่าจะเป็นยังไง มันเคลื่อนมาหน่อย ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้วิธีแกะทุเรียนที่ถูกวิธีก็ บอกมาได้นะครับ ผมนี่มือใหม่หัดปอกทุเรียนเลย ลูกที่สองจะ เบี้ยวๆหน่อย เคยเห็นหลายคนบอกว่า ถ้าลูกแบบเบี้ยวๆนี้พลูมันจะใหญ่ ผมเลยซื้อแบบนี้มาด้วย ลูกที่สองครับ จะประมาณนี้ ทุเรียนบ้านนะครับ หรือ durian kampung เนี่ยเมื่อเทียบกับตัวมูซางคิงนี้หนาม ตัวทุเรียนบ้านจะ แหลมกว่านะครับ แล้วก็สี อันนี้จะออกสีอ่อนกว่า เดี๋ยวมาดูพลูนี้ครับ คือต้องออกตัวก่อนนะครับ ว่าผมไม่เคยแกะทุเรียนมาก่อน อาจจะขัดใจหลายๆคน ประมาณนี้ครับ kampong durian ในประเทศมาเลเซียครับ เดี๋ยวผมมาลองลูกนี้ดู เม็ดใหญ่ครับเมื่อเทียบกับมูซางคิง เดี๋ยวขอจัดการกับ พวกที่เหลือนี่ก่อนแล้วกันนะครับ รู้สึกว่า ชักจะติดลมซะแล้ว ผมว่าเมื่อเปรียบเทียบระหว่างทุเรียนบ้านหรือ kampong durian นะครับ กับพวก musang king หรือแบล็คทอนนะครับ แน่นอนว่า รสชาติกับกลิ่นคงสู้ไม่ได้ แต่ผมว่าราคานี้ผมว่าคุ้มค่าครับ 1 กิโลก็ประมาณ 130 บาทบ้านเราครับ รสชาติดีครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ผมจะพาไปไหนในประเทศมาเลเซียอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามผมด้วยนะครับ ช่องชนแดนรักชาติ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวขออนุญาตจัดการทุเรียนนี้ก่อน ขอบคุณครับ